สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ วันนี้นะคะจะชวนมาทำผักดองสไตล์ตุรกีนะคะ ปู้ได้สูตรมาจากคุณมีนาช่องไมล์สะใภ้ตุรกีค่ะ สูตรนี้ดองแบบง่ายๆนะคะ เป็นสูตรดองเกลือแล้วก็น้ำร้อนค่ะ เป็นสูตรของคนตุรกีแท้ๆเลย ดองนะคะ คนที่อยู่เมืองไทยเหมือนปู้นะคะ อยู่ที่เมืองไทยดอง 5-6 วันก็รับประทานได้แล้ว สูตรและวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้น เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ เริ่มต้นที่แตงกวาค่ะ ปู้ไม่มีแตงกวาดัชที่เขาเป็นลูกเล็กปุ่มๆนะ ก็ใช้เป็นแตงกวาบ้านธรรมดานี่ค่ะ อันนี้ปู้ใช้อยู่ครึ่งกิโลนะคะ อันนี้เป็นชิกพีนะคะ หรือว่าถั่วลูกไก่ค่ะ ใส่ไปนะคะ คุณมีนาบอกว่าถั่วลูกไก่นะคะ ดิบนะคะ เอาแบบดิบๆเลยนะ ใส่ลงไปนะคะ คนตุรกีบอกว่าใส่ไปแล้วผักดองของเราจะไม่นิ่มนะคะ อันนี้เป็นกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกสดทั้งก้านนะคะ เวลาที่รับประทานก็จะได้หยิบก้านมานะคะ ขึ้นมากินได้สะดวกค่ะ น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ น้ำส้มปู้ใช้เป็น apple cider เหมือนคุณมีนาเลยค่ะ แล้วก็เป็นตัวเกลือนะ ปู้หาเกลือเม็ดใหญ่ไม่ได้นะคะ ปู้ก็ใช้เกลือสินเธาว์เม็ดหยาบแทนค่ะ หวังว่าคงจะใช้ได้นะคะ คุณมีนาบอกว่าถ้าเป็นเกลือละเอียดนะคะ ใช้ไม่ได้นะ เพราะว่าผักเราจะนิ่มค่ะ ต้องใช้เป็นเกลือเม็ดใหญ่ค่ะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็คือขวดโหลนะคะ ปู้มีขวดโหลใหญ่นะคะ เอามาใช้ได้นะ อันนี้คือลวกน้ำร้อนนะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็จะใส่ถั่วลูกไก่ลงไปก่อนค่ะ อ๋อ ลืมบอกไปนะ ในระหว่างนี้นะคะ นำน้ำตั้งไฟให้เดือดเลยค่ะ ปู้ใส่ไป1กำมือนะคะ แล้วก็ใส่แตงกวาลงไปค่ะ ใส่กระเทียมกับพริกลงไปค่ะ ใส่แตงกวานะคะ ถั่วลูกไก่ค่ะ ใส่สลับกันไปอย่างนี้นะคะ แตงกวา พริกกับกระเทียม แล้วก็ถั่วลูกไก่ค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือนะคะ ปู้จะใส่เกลือประมาณสัก1ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ น้ำตาลก็1ช้อนชานะคะ กับอีกครึ่งช้อนชา ใส่น้ำส้มลงไปนะคะ น้ำ apple cider คุณมีนาบอกว่าใส่น้ำส้มลงไปนะคะ1/4ของโถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโถเล็กโถใหญ่นะคะ ใส่ประมาณเดียวกัน ปูใส่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอน้ำร้อนเดือดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำร้อนนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเทน้ำร้อนนะคะ ที่ต้มจนเดือดเลยค่ะ ลงไปค่ะ เทพอท่วมนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาให้สนิทค่ะ ปูไม่ได้คว่ำฝาลงนะคะเพราะ ปิดฝาทิ้งเอาไว้นะคะ ประมาณ 5 วันนะคะ 4-5 วันก็รับประทานได้ค่ะ ตอนนี้ก็เก็บไว้ในตู้ที่ไม่โดนแสงแดดนะคะ แล้วก็หลังจากที่เปิดทานแล้วนะคะ จะต้องเก็บในตู้เย็นนะคะ เพื่อกันไม่ให้ ผักดองของเราเสียค่ะ นี่นะคะ ผักดองนะคะ ผักดองจากช่องไมล์สะใภ้ตุรกีนะคะ ที่ปู้เอามาฝากในวันนี้นะคะ ก็จะบอกว่ารสชาติดีค่ะ แต่จะมีปัญหาอยู่ที่2ประการนะคะ ก็คือ1นะคะ ตัวแตงกวานะคะ จริงๆ ถ้าเหมาะในการดองก็จะเป็นแตงกวาดัชลูกเล็กๆนะคะ อันนี้ซื้อได้ตามห้างซูเปอร์มาร์เก็ต ชั้นนำนะคะ ทั่วไปนะคะ ที่อุบลจะมีขายที่เดียวที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้มีตลอดนะคะ นานๆทีจะมาสักทีหนึ่งนะคะ วันที่ปู้ไปซื้อมันไม่มีนะ เสียดายมาก ก็เลยใช้เป็นแตงกวาลูกเล็กของไทยแทนนะคะ แต่ความกรอบคิดว่าไม่น่าจะได้นะคะ ก็ใครมีตัวแตงกวาดัชนะคะ ลองทำดูนะคะ ประการที่2ค่ะ ปู้ไม่มีเกลือเม็ดใหญ่นะ ปู้ก็เลยใช้เป็นเกลือเม็ดหยาบนะคะ เป็นเกลือสินเธาว์เม็ดหยาบแทน ซึ่งคุณมีนานะคะ บอกว่าถ้าเป็นเกลือ คนตุรกีบอกว่าถ้าเป็นเกลือเม็ดหยาบนะคะ มันจะยังคงความกรอบอยู่ค่ะ ก็อันนี้ปู้พลาดไป2ประการนะคะ ก็ ไม่เป็นไรค่ะ รสชาติดีโดยเฉพาะตัวถั่วลูกไก่หรือว่าถั่วชิกพีนะคะ อร่อยค่ะ ใส่ไปเม็ดสดๆนะคะ ไม่ต้องไปต้มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็อร่อยนะคะ ทานกรุบกรับกรุบกรับนะคะ อร่อยทีเดียวอย่างที่คุณมีนาว่าจริงๆค่ะ ก็ลองดูค่ะ ใครมีวัตถุดิบนะคะ ที่ถูกต้องแล้วก็พร้อมนะคะทำออกมาสูตรนี้นะคะ เอาไว้กินแกล้มกับแซนด์วิชนะคะ อร่อยเลยค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชม ปู้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้รวยๆเฮงๆ กันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ